ก็เป่าวันแรกก็กลับไปนอนที่บ้านก็ดีขึ้นนิดหน่อย มาเป่ามาเมื่อวานซืนนี้ เป่าเช้าบ่ายสองครั้งแล้ว
สองครั้งใช่ไหมฮะ
ก็พอเป่าเสร็จแล้วก็เออกลับไปมันหายยอกอ่ะเนี่ยปกติผมนอนไม่ได้ผมจะต้อง เอาไอ้เครื่องนวดนวดตัวเองตลอดแล้วถึงจะนอนได้เมื่อคืนไม่ต้องนวดเพราะผมนอนลงไปก็นอนได้เลย
อ๋อ
เพราะมันถ้านอนถ้าไม่นวดก่อนนอนมันจะยอกเนี่ยเส้นมันจะยึด
อ๋อ คล้ายๆอย่างกับว่าตกหมอนอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
มันมันเป็นมานานแล้วผมเคยลดบ้าง แล้วคอนี่จะแข็งตลอดเลย
มันคนคำคอใช่ไหม
เป็นเป็นมาหลายสิบปี
เป็นคนคำคอล็อกคอไว้อะ
มันมันเอี้ยวเอี้ยวเอี้ยวได้ช้าๆเงี้ย เอี้ยวเอี้ยวลำบาก ก็
วันนี้ก็ดีขึ้น
มันสองคืนนี้ไม่ต้องนวดคอก็นอนได้
จากตัวนี้เป็นไตไหมของหนูจะเป็นไตแข็งปุ๊กเลยนะ
ไม่มันจะแข็งเนี่ย
อืม
หัวไหล่เนี่ยจะแข็ง
หนูจะหนักข้างขวาข้างซ้ายซ้ายไม่เท่าไหร่
อืมทั้งสองข้างเลยผมอ่ะ คือตอนรถปั้มสลบไป เป็นชั่วโมงอ่ะไปฟื้นโรงพยาบาล บาดแผลไม่มีนะแต่เส้นมันยึดหมด
เส้นมันเยอะ
เป็นมานานหรือยังครับ
ต้องเดินชอบก่อนที่
สิบกว่าปีแล้วมันก็ไม่หายก็อยู่อย่างเงี้ยก็อาศัยว่าเราอดทน อดทนให้หมอนวดบ้างอะไรบ้างก็อยู่ได้ทุกวันเนี้ยแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาเนี่ย
ตึงมากๆผะอืดผะอมบ้างไหม
ก็ลองดู
ผะอืดผะอมบ้างไหมเวลาตึงมากๆตึงมากๆผะอืดผะอมในท้องบ้างไหม
ตึงนะ ไม่ผมตึงมากๆผมก็เข้า หมอนวดแล้ว
ไปหาหมอนวด
ผมนวด นวดทุกอาทิตย์เลยก่อนเนี้ย
นวดทุกอาทิตย์
ไม่นวดอยู่ไม่ได้อ่ะ
อย่างนี้หมอนวดจะถามหาแล้วเนี่ย
ใช่ผมมีหมอนวดประจำมาเรียกมานวดเรียกมานวดบ้าน
ไปไหนแล้วเนี่ย เอาเลย
สองคนผมเมียมีหมอนวดประจำอยู่เรียกมานวดบ้านทุกอาทิตย์อ่ะ
อืม อย่างกับผัวหนูว่าติดหมอนวด
นี่ตอนนี้ไป
ติดนวด
ตอนนี้ไปซื้อไอ้เครื่องไอ้แผ่น แผ่นนี่เขาเรียกอะไรอะ ทำแผ่นถึงจะรู้แผ่นซื้อมาห้าหมื่นอะ
อืม
มันนอนไอ้แผ่นแร่เนี่ยมาเสียบไฟแล้วก็นอนเนี่ย นอนไม่งั้นเราต้องช่วยตัวเองอะ ที่บ้านมีแผ่นแร่ซื้อมานอน
แล้วเป็นเป็นโรคมะเร็งด้วยนะครับ
หนักแล้วนะ
ผมเป็นมะเร็งที่รักษาศิริราช เป็นมะเร็งรักษาศิริราชคือใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เข้าไปเจาะไปไปผ่าตัดอะ
มะเร็งก็เป็นด้วย
ทีแรกหมอจะเจาะคอ ผมบอกบอกไม่เจาะตายดีกว่า
เป็นมะเร็งด้วยใช่ไหม
จะเจาะคอบอกว่าตายดีกว่า
เป็นที่ไหนคะเนี่ย
นี่ผมมาอยู่บ้าน มาอยู่ มาอยู่บ้านสองสามวันก็ หมอโทรมาเรียกให้ไปเอาคอมพิวเตอร์ผ่าตัดเดี๋ยวผมเข้าหาหมอ
ฟัง อืม
เนี่ยผมว่าสองแสน
ก็ถามว่าเป็นมะเร็งไปที่ตรงไหนคะตรงจุด
สองแสนผ่าตัดมาโหต้องกินข้าวใส่ยางเลือดมันออก นอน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 ลาบไม่ได้ต้องนอนอย่างเงี้ยฟันต้องคอยเฝ้าทั้งคืนนะ
หมอเขาตรวจแล้วเจอที่จุดไหนมะเร็ง
นอน เพราะถ้านอนนอนลงไปปุ๊บเลือดออก
คอ แต่แม่หนู
โอ้คือไปหาย
แต่แม่หนูตาย
แต่
ที่ศิริ
เพราะว่าท้อง
ใช้หุ่นยนต์เข้าไปผ่าตัดนะ
ศิริราชใช่ไหมหายที่
เป็นท้องบวม
ทีแรกก็จะเจาะคอผมผมไม่เอา
ศิริราช
เป็นท้อง
ผมบอกว่าตายดีกว่าเจาะคอผมกลัวติดเชื้อกระแสเลือดอ่ะ
เจาะคอแล้วชีวิต ใช่
นี่พอนั่นก็หมอก็ใช้คอมพิวเตอร์ไอ้หุ่นยนต์ก็ไปผ่าตัดให้
ตอนนี้หายดีแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่รู้ก็หาหมอประจำมาเนี่ย
หาหมอประจำเพื่อว่าไม่ให้มันกลับมา
แล้วพอตัดที่คอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็นที่กระเพาะปัสสาวะอีก เวลานี้ผมตัดกระเพาะปัสสาวะทิ้งแล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ
อืม เรียกว่านอนโรงพยาบาลนี่ติดเตียง จากเข้าโรงพยาบาลนี่น้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะ พอออกจากโรงพยาบาลนี่เดินไม่ได้เลยอ่ะ เหลือสี่สิบแปดกิโลพี่หมอให้กลับบ้านที่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ต้องมาพักฟื้นที่บ้าน ผมก็กินทุกอย่างกัญชาก็กินกัญชา แม่มดกัญชานะ
อืม ครับ
ชุดละแปดพันห้า กินมาสองชุดชุดละแปดพันห้า
เพื่อนหนูไปคนหนึ่ง
แล้วก็ยาจีนที่ว่าเป็นยาจีนลูกสาวซื้อมาให้กินอีกชุดละสี่พันสี่พันประมาณ
สองสามเดือนกิน
หกชุดชุดละแปดพันเออประมาณหกชุดกินมา กินทุกอย่างใครว่าอะไรดีกิน
กินหมดไปหมดที่ไหนก็ไปเนาะ
ใช่ที่ไหนก็ไป